หลังจากที่ได้แนะนำคุณโอ๊คไปแล้วนะครับว่าคุณโอ๊คมีปัญหาเรื่องสุขภาพค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้หมดปัญหาละสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ
ครับ ใช่ครับ
อีกเคล็ดลับหนึ่งที่มาแนะนำก็คือเป็นตัวอาหารเสริม Vidacell
ใช่ครับ
นะครับอยากให้แนะนำว่า Vidacell คืออะไรครับ
คือเป็นสารอาหารระดับเซลล์อะครับผมคือร่างกายคนเราเนี่ยประกอบด้วยอวัยวะทุกอวัยวะประกอบด้วยเซลล์เป็นล้านๆเซลล์คือถ้าเซลล์เราป่วยเราก็ป่วย
ครับ
ถ้าเซลล์เราแก่ตัวเราก็แก่ด้วยแต่ถ้าเซลล์เราแข็งแรง เราก็แข็งแรงด้วยครับผม
อ๋อแล้วที่เห็นคุณโอ๊คออกกำลังกายนี่ค่อนข้างหนักใช้กำลังค่อนข้างเยอะใช้แรงเยอะนี่ ตัว Vidacell นี่มีผลด้วยไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นตัวที่ให้พลังงานระดับเซลล์เลยนอกจากที่มันจะให้พลังงานแล้วเนี่ยมันยังช่วยซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอแล้วก็ช่วยทำให้เซลล์ระหว่างเซลล์เนี่ยสื่อสารกันได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ก็ช่วยทำให้เซลล์เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ
ให้พลังงานระดับเซลล์เลยครับ
ให้พลังงานอ๋องั้นส่งผลให้เราสามารถออกกำลังกายได้เต็มที่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ช่วยฟื้นฟูเซลล์ได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวเดียวกันแต่ทำหน้าที่ได้ทั้งหมดเลย
อ๋อโอเคก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับถ้าสนใจผลิตภัณฑ์ตัว
ครับ ครับ
Vidacell นี่ต้องทำยังไงครับ
ติดต่อได้กับคนที่ส่งลิงก์นี้ครับให้กับคุณหรือถ้าคุณสนใจที่จะดูรายละเอียดของ Vidacell เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถดูได้ตามลิงก์ข้างใต้นี้ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ